สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่รอยร้าวในใจที่นี่ทุกบ้านมีความลับความรัก ความเจ็บปวดและความจริงที่รอให้คุณค้นพบไปฟังเรื่องราวของเรากันค่ะ ตอนที่พิมพ์เล่าเรื่องธุรกิจของเธอให้ฟังครั้งแรก ฉันรู้สึกภูมิใจมาก หัวใจพองโตที่เห็นแววตามุ่งมั่นของลูกสาวคิดว่าเธอเจอทางของตัวเองแล้วจริงๆ พวกเราทุ่มเทแรงกายแรงใจสนับสนุนเธอเต็มที่ พิมพ์กลับมาบ้านคราวนี้ไม่เหมือนครั้งก่อนต่อ แววตาของเธอไม่ได้ฉายแววผิดหวังหรือท้อแท้ แต่กลับเต็มไปด้วยประกายแห่งความหวังและความกระตือรือร้น จนฉันสัมผัสได้ถึงพลังงานบวกที่แผ่ออกมาจากตัวเธอทันทีที่เธอก้าวเข้าประตูบ้าน รอยยิ้มที่สดใสของเธอทำให้ใจฉันเบิกบานอย่างที่ไม่เคยเป็นมาหลายเดือน เธอเดินตรงเข้ามาสวมกอดฉันแน่นและกระซิบข้างหูด้วยน้ำเสียงตื่นเต้นว่าแม่คะ ธุรกิจของหนูไปได้ดีจอริงริงค่ะ คำพูดนั้นเหมือนเสียงสวรรค์ที่ทำให้หัวใจที่เคยห่อเหี่ยวของฉันพองโตขึ้นมาอีกครั้ง เธอเล่าถึงยอดขายที่พุ่งทะยานเกินกว่าที่คาดไว้ลูกค้าใหม่ๆที่เข้ามาไม่ขาดสาย จนแทบจะต้องเพิ่มกำลังการผลิต และข้อตกลงทางธุรกิจที่ดูท่าจะไปได้สวยกับคู่ค้าคนสำคัญ ฟังดูราวกับว่าธุรกิจของเธอกำลังก้าวไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วและมั่นคง เธอบอกว่าเธอได้เรียนรู้จากความผิดพลาดในอดีต และคราวนี้เธอเตรียมพร้อมมาอย่างดีแล้ว เธอพูดถึงกลยุทธ์การตลาดใหม่ๆ และการบริหารจัดการที่รัดกุมขึ้น รายละเอียดที่เธอเล่ามานั้นดูสมเหตุสมผลและน่าเชื่อถือ จนฉันอดคิดไม่ได้ว่าลูกสาวของฉันกำลังเติบโตเป็นนักธุรกิจที่เก่งกาจจริงๆ พิมพ์ไม่ได้แค่เล่าปากเปล่า แต่เธอยังมีตัวเลข มีรายงานที่จัดทำอย่างประณีตมาแสดงให้พวกเราดูบนแท็บเล็ตของเธอ กราฟสีเขียวที่พุ่งขึ้นบ่งบอกถึงผลกำไรที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ตัวเลขยอดขายที่น่าประทับใจถูกนำมาแสดงอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อย ทุกช่องทุกหน้ากระดาษดูเหมือนจะยืนยันถึงความสำเร็จที่เธออ้างอวด ฉันเห็นตัวเลขเหล่านั้นแล้วรู้สึกโล่งใจอย่างบอกไม่ถูก มันเป็นภาพที่สวยงาม ภาพของความสำเร็จที่พวกเราเฝ้ารอคอยมานานแสนนาน พ่อธนากรที่เคยเงียบขรึมและมีสีหน้ากังวลมาหลายวันก็กลับมามีรอยยิ้มกว้างอีกครั้ง แววตาของท่านเป็นประกายด้วยความภาคภูมิใจและมีความหวังใหม่ที่จุดประกายขึ้นมา ท่านจ้องมองตัวเลขเหล่านั้นอย่างละเอียดก่อนจะพยักหน้าอย่างช้าช้าด้วยสีหน้าพึงพอใจ ฉันเห็นพ่อตบหลังลูกสาวเอบาบาด้วยความรักและความเชื่อมั่น เสียงของท่านดูอบอุ่นและมั่นคงกว่าที่เคย ท่านกล่าวชมพิมพ์ด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความเอ็นดูว่าเก่งมากนะลูก พ่อรู้ว่าลูกต้องทำได้คำพูดนั้นเป็นเหมือนรางวัลอันยิ่งใหญ่สำหรับพิมพ์ และสำหรับพวกเราทุกคนด้วย ฉันรู้ว่าพ่อคงคิดเหมือนฉันว่า ในที่สุดลูกสาวคนเก่งของเราก็ค้นพบเส้นทางที่ใช่แล้วจริงๆ ภาพของความสำเร็จที่พิมพ์สร้างขึ้นนั้น มันช่างงดงามและน่าเชื่อถือเสียจนความตึงเครียดที่เคยปกคลุมบ้านของเรามาพักใหญ่ดูเหมือนจะค่อยๆ จางหายไปถูกแทนที่ด้วยความโล่งใจที่เบาบาง แต่ก็เป็นความโล่งใจที่เราต่างโหยหาและรอคอยมาตลอด ในฐานะคนเป็นแม่ฉันเองก็อยากจะเชื่อเธอเหลือเกิน อยากจะดื่มด่ำกับความรู้สึกอบอุ่นจากความสำเร็จของลูกชั่วครู่นั้น อยากจะเห็นรอยยิ้มบนใบหน้าของพ่อเธอไปนานต่อ ฉันไม่อยากให้ความผิดหวังกลับมาเยือนพวกเราอีกแล้ว มันเป็นเหมือนยาบรรเทาบาดแผลที่มาช่วยสมานใจจากความล้มเหลวครั้งก่อนต่อ ที่เคยสร้างรอยร้าวและทิ้งความเจ็บปวดไว้ในใจพวกเราทุกคน ฉันเริ่มมองเห็นภาพอนาคตที่มั่นคงที่ลูกสาวของเราจะประสบความสำเร็จ มีชีวิตที่ดีตามที่เธอใฝ่ฝันไว้ และเราทุกคนจะได้กลับมาอยู่กันอย่างมีความสุขอีกครั้ง ครอบครัวของเราจะกลับมาเข้มแข็งอีกครั้ง พิมพ์จะกลับมาเป็นความภาคภูมิใจของพวกเราอย่างแท้จริง ฉันพร่ำบอกตัวเองซ้ำๆว่าคราวนี้แหละของจริงคราวนี้แหละ ลูกสาวของเราจะพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นว่าเธอทำได้คราวนี้แหละทุกอย่างจะดีขึ้น คำพูดเหล่านี้เหมือนมนต์สะกดที่ช่วยปลอบประโลมจิตใจที่เหนื่อยล้าของฉันให้กลับมามีพลังอีกครั้ง ฉันอยากจะยึดมั่นในความเชื่อนี้ไว้ให้นานที่สุด อยากให้ความสุขที่เปราะบางนี้คงอยู่ตลอดไป แต่ถึงแม้จะมีรายงานข่าวดีมากมายที่พิมพ์นำมาเล่าสู่กันฟัง ความรู้สึกไม่สบายใจและกบก็เริ่มกัดกินใจฉันอย่างช้าๆ มันไม่ใช่ความรู้สึกที่ชัดเจนเหมือนก้อนกรวดในรองเท้า แต่มันเป็นเหมือนเสียงกระซิบเอบาบาในมุมมืดของใจ ที่คอยสะกิดเตือนว่าบางสิ่งบางอย่างมันไม่ชอบมาพากล ความสุขที่ได้รับจากข่าวดีเหล่านั้นมันเป็นเหมือนฟองสบู่ที่สวยงามแต่เปราะบาง พร้อมจะแตกสลายได้ทุกเมื่อ ฉันสังเกตเห็นว่าพิมพ์ดูยุ่งมาก็เธอออกไปทำงานตั้งแต่เช้าตรู่และกลับมาบ้านดึกดื่นเป็นประจำบางคืนก็เกือบเที่ยงคืน ไฟในห้องทำงานของเธอยังคงสว่างโล่อยู่เสมอ สัญญาณเหล่านี้มันควรจะบ่งบอกถึงความทุ่มเทและการทำงานหนัก ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีเยี่ยมสำหรับคนทำธุรกิจแต่ในขณะเดียวกัน ฉันกลับไม่เห็นสัญญาณของความสำเร็จที่เจริญรุ่งเรืองอย่างเป็นรูปธรรมเลยแม้แต่น้อย หน้าร้านของเธอยังคงเป็นเหมือนเดิม ไม่มีการขยับขยายใหญ่โตขึ้นอย่างที่ธุรกิจที่กำลังเติบโตควรจะเป็น ไม่มีพนักงานใหม่ๆเข้ามาช่วยเหลืออย่างที่ควรจะเป็น ถ้าหากยอดขายพุ่งสูงขนาดนั้นก็น่าจะต้องมีคนมาช่วยงานเพิ่มไม่ใช่หรือ ทุกอย่างดูนิ่งเงียบและเป็นไปตามสภาพเดิม เหมือนไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปจากตอนที่เธอกำลังเริ่มต้นธุรกิจเลย สิ่งนี้ทำให้ฉันเริ่มตั้งคำถามในใจ แต่ก็ยังไม่กล้าพูดออกไป เพราะกลัวว่าจะเป็นการบั่นทอนกำลังใจของลูก ทุกครั้งที่ฉันพยายามจะถามรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องการเงินของร้าน ถามถึงกระแสเงินสดค่าใช้จ่ายหรือการลงทุน เธอจะดูอึดอัดเล็กน้อย และมักจะหลีกเลี่ยงคำตอบที่ชัดเจนเสมอ เธอจะเปลี่ยนเรื่องคุยอย่างรวดเร็ว หรือไม่ก็อ้างว่าเรื่องพวกนี้มันซับซ้อนเกินกว่าที่ฉันจะเข้าใจบางทีก็บอกว่า แม่ไม่ต้องกังวลหรอกค่ะ พิมพ์จัดการได้น้ำเสียงของเธออาจจะดูมั่นใจ แต่แววตาของเธอมันกลับไม่มั่นคงอย่างที่ปากพูดทุกครั้งที่เธอเลี่ยงคำตอบ ใจฉันก็เริ่มกระหวัดหวิวขึ้นมาอีกครั้ง บางครั้งในยามที่พิมพ์คิดว่าไม่มีใครมอง ฉันก็แอบเห็นแววตาที่เหนื่อยล้าฉายชัดบนใบหน้าของเธอ ดวงตาที่เคยเป็นประกายด้วยความมุ่งมั่นบัดนี้ดูหมองคล้ำและมีรอยคล้ำใต้ตา บ่งบอกถึงการพักผ่อนที่ไม่เพียงพอบางทีก็เป็นแววตากังวลที่ไม่อาจปกปิดได้หมดสิ้น มันเป็นเพียงชั่วแวบเดียวเท่านั้น ก่อนที่เธอจะปรับสีหน้าให้กลับมาเป็นปกติและยิ้มแย้มเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่สำหรับคนเป็นแม่แล้วแม้เพียงเสี้ยววินาทีของการแสดงออกที่ผิดปกติ ก็สามารถรับรู้ได้ถึงความผิดปกติบางอย่างที่ซ่อนอยู่ภายใน ฉันเริ่มสังเกตเห็นว่าเสียงหัวเราะของเธอดูเหมือนจะฝืนต่อ มันไม่ได้มาจากความสุขที่แท้จริงจากใจเหมือนเมื่อก่อน แต่เป็นเสียงหัวเราะที่ฟังดูเหมือนพยายามจะทำให้ตัวเองและคนรอบข้างเชื่อว่าทุกอย่างกำลังไปได้สวย ส่วนความภาคภูมิใจที่เธอแสดงออกมาก็ดูจะดังเกินจริงไปหน่อย ราวกับว่าเธอกำลังพยายามโน้มน้าวตัวเองพอกับพวกเรา บางครั้งฉันรู้สึกเหมือนเธอกำลังสวมบทบาทนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าจะอยู่ต่อหน้าพวกเราหรืออยู่คนเดียวในห้องทำงานของเธอ ราวกับว่าการแสดงนี้คือสิ่งเดียวที่ช่วยให้เธอยืนหยัดอยู่ได้ หัวใจของคนเป็นแม่นั้นช่างแปลกนักมันรับรู้ถึงการเปลี่ยนแปลงเพียงเล็กน้อยของลูกๆ ได้อย่างน่าประหลาดใจไม่ว่าจะเป็นน้ำเสียงสีหน้าแววตาหรือแม้แต่ท่าทางเล็กๆ น้อยๆฉันรู้สึกได้ถึงความดิ้นรนที่ซ่อนอยู่ภายในตัวพิมพ์ ความไม่สอดคล้องกันระหว่างคำพูดที่เธอพยายามจะสื่อสารให้เราฟัง กับจิตวิญญาณที่ดูเหนื่อยล้าและแบกรับภาระหนักอึ้งของเธอ มันเป็นความรู้สึกที่คลุมเครือยากจะอธิบายเป็นคำพูดได้ แต่ฉันรู้ดีว่าภายใต้หน้ากากแห่งความสำเร็จที่พิมพ์สวมใส่อยู่นั้น มีบางสิ่งบางอย่างกำลังก่อตัวขึ้น บางสิ่งที่อาจจะนำมาซึ่งความเจ็บปวดครั้งใหญ่ให้กับครอบครัวของเราในอนาคตอันใกล้ ความคิดของฉันตีวนไปมาซ้ำแล้วซ้ำเล่าเหมือนเข็มนาฬิกาที่ไม่ยอมหยุดพัก ในเมื่อก่อนหน้านี้เธอเพิ่งผ่านความล้มเหลวมาอย่างหนักหน่วง จนแทบจะหมดกำลังใจไปแล้ว ฉันรู้ดีว่าความมั่นใจของเธอนั้นเปราะบางเพียงใด และการที่ฉันจะไปตั้งคำถามหรือสงสัยในสิ่งที่เธอกำลังทำอยู่ อาจทำให้ทุกอย่างพังทลายลงได้ในพริบตาเดียวและที่สำคัญที่สุด ฉันจะปกป้องเธอจากความผิดหวังของพ่อธนากรได้อย่างไร ซึ่งฉันรู้ว่าหากความจริงปรากฏขึ้น ความผิดหวังของพ่อธนากรจะต้องหนักหนาสาหัสกว่าครั้งก่อนนั้นอย่างแน่นอน และอาจส่งผลกระทบต่อจิตใจของพิมพ์อย่างรุนแรงจนยากที่จะเยียวยาได้ ด้วยความกังวลใจที่เพิ่มขึ้นทุกวัน ฉันจึงตัดสินใจเริ่มสังเกตการพิมพ์อย่างใกล้ชิดมากขึ้น ฉันพยายามทำทุกอย่างอย่างเงียบไม่ให้เธอรู้ตัว ราวกับว่าฉันกำลังเดินอยู่บนเส้นด้ายที่บางเฉียบ แทบจะด้วยสัญชาตญาณของคนเป็นแม่ที่ไม่อาจอยู่นิ่งเฉยได้อีกต่อไป เมื่อพิมพ์ไม่อยู่บ้านหรือออกไปทำธุระข้างนอก ฉันจะแอบดูเอกสารทางการเงินบางอย่างที่เธอมักจะทิ้งไว้บนโต๊ะในห้องทำงานบ้างเป็นครั้งคราว ฉันรู้ว่าการทำเช่นนี้มันไม่ใช่เรื่องที่ถูกต้องนักมันคือการสอดแนมลูกสาวของตัวเอง แต่ความกังวลในใจมันบีบคั้นและบังคับให้ฉันต้องทำ ฉันอยากจะรู้ความจริงเพื่อจะได้หาทางช่วยเหลือเธอได้ทันท่วงที ก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไป ตัวเลขต่างๆที่พิมพ์แสดงให้พวกเราดูนั้นมันดูดีบนพื้นผิวจริงๆ เหมือนกับที่เธอเคยนำมาอวดด้วยความภาคภูมิใจเมื่อไม่กี่วันก่อน ทุกอย่างดูเป็นระเบียบและน่าเชื่อถือแต่เมื่อฉันลองพิจารณาเอกสารอื่นๆ ที่วางอยู่ใกล้ๆกันเช่นใบแจ้งยอดจากธนาคารที่ไม่ได้มีการจัดเก็บอย่างเป็นระเบียบ หรือใบเสร็จรับเงินดิบที่ฉันเหลือบเห็นบางครั้ง ก็เริ่มเล่าเรื่องที่แตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิงจากตัวเลขที่พิมพ์เคยนำเสนอ ความไม่สอดคล้องกันของตัวเลขทำให้ใจฉันเริ่มกระตุกวูบ ฉันเริ่มเห็นค่าใช้จ่ายบางอย่างที่ไม่ตรงกับรายได้ที่เธอเคยรายงานไว้ ดูเหมือนว่าจะมีรายจ่ายที่ไม่ปรากฏในบัญชีของเธอ หรือปรากฏในจำนวนที่น้อยกว่าความเป็นจริงนอกจากนี้ ฉันยังสังเกตเห็นหนี้สินบัตรเครดิตหรือเงินกู้ก้อนเล็กกที่ดูจะผันผวนอยู่ตลอดเวลา บางครั้งก็เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วก่อนที่จะลดลงในอีกไม่กี่วันต่อมา เหมือนกับว่ามีการหมุนเงินบางอย่างเกิดขึ้น สิ่งเหล่านี้ทำให้ฉันยิ่งสับสนและไม่สบายใจมากขึ้นเรื่อยๆคำว่ายอดขายปลอม เริ่มผุดขึ้นมาในหัวฉันซ้ำแล้วซ้ำเล่า ฉันพยายามจะพูดถึงเรื่องนี้กับพิมพ์อย่างนุ่มนวลที่สุดเท่าที่จะทำได้ พยายามหาจังหวะที่เหมาะสมและใช้คำพูดที่ระมัดระวังที่สุด ฉันลองถามเธอเกี่ยวกับกระแสเงินสดของร้านถามถึงสินค้าคงคลัง หรือเรื่องการบริหารจัดการต้นทุน เธอก็จะมีคำตอบที่รวดเร็วและดูสมเหตุสมผลอยู่เสมอ เธอจะอธิบายทุกอย่างด้วยความมั่นใจ ราวกับว่าเธอเตรียมคำตอบเหล่านี้มาเป็นอย่างดีแล้ว แต่ดวงตาของเธอมักจะหลุกหลิกไม่กล้าสบตาฉันตอนลงๆและมือของเธอก็จะอยู่ไม่สุข บางครั้งก็บิดไปมาหรือกุมกันแน่นราวกับว่าเธอกำลังปกปิดบางสิ่งบางอย่างไว้ ยิ่งฉันถามมากเท่าไหร่ เธอก็ยิ่งสร้างกำแพงป้องกันตัวเองมากขึ้นเท่านั้น เธอจะเปลี่ยนท่าทีเป็นขุ่นเคืองเล็กน้อย หรือบางทีก็แสดงอาการหงุดหงิดที่ฉันซักไซ้ไม่เลิกลา เธอจะบอกว่าฉันไม่เข้าใจเรื่องธุรกิจหรือไม่ก็บ่นว่าฉันไม่เชื่อใจเธอ สิ่งเหล่านี้ทำให้ใจฉันจมดิ่งลงด้วยความผิดหวังกับทุกคำตอบที่เธอหลีกเลี่ยง มันเหมือนกับการเดินอยู่ในเขาวงกตที่ไม่มีทางออก ยิ่งฉันพยายามจะหาทางออกมากเท่าไหร่ก็ยิ่งหลงทางเข้าไปลึกเท่านั้น ความหวังที่จะได้ยินความจริงจากปากของเธอเริ่มริบหรี่ลงทุกที ฉันรู้สึกเหมือนกำลังยืนอยู่ริมหน้าผา รอคอยเวลาที่ความจริงจะเปิดเผยตัวเองออกมาอย่างโหดร้ายที่สุด ในที่สุดความจริงที่ฉันพยายามจะประติดประต่อมานานแสนนาน ก็เผยตัวออกมาอย่างที่มันควรจะเป็นไม่ใช่ด้วยเสียงดังสนั่นหวั่นไหว หรือการปะทะคารมที่รุนแรงแต่เป็นด้วยเสียงทุ้มต่ำที่น่าปวดใจ เป็นความจริงที่ปรากฏขึ้นอย่างเงียบงัน แต่กลับสร้างแรงสั่นสะเทือนในจิตใจของฉันอย่างรุนแรงมันเป็นความจริงที่น่าปวดร้าว ยิ่งกว่าความล้มเหลวทางธุรกิจไวโดดที่เคยเกิดขึ้นมาเสียอีก บ่ายวันหนึ่งขณะที่ฉันกำลังช่วยพิมพ์จัดเอกสารบางอย่างในห้องทำงานของเธอ วันนั้นพิมพ์ดูเหม่อลอยเป็นพิเศษดวงตาของเธอล่องลอยไปไกล เหมือนกับว่าเธอกำลังจมดิ่งอยู่ในห้วงความคิดอันสับสนและหนักอึ้ง ฉันสังเกตเห็นว่าเธอจัดเก็บเอกสารไม่ค่อยเรียบร้อยเหมือนปกติ และดูเหมือนจะไม่มีสมาธิเลยสักนิดฉันจึงอาสาจะช่วยเธอจัดเรียงเอกสารเก่าๆ ที่กองอยู่บนโต๊ะให้เป็นระเบียบเรียบร้อย ฉันอยากจะช่วยแบ่งเบาภาระของเธอ แม้จะเป็นเพียงเรื่องเล็กน้อยก็ตาม ขณะที่ฉันกำลังรวบรวมแฟ้มเอกสารที่กระจัดกระจายอยู่บนโต๊ะรายงานยอดขายเก่าๆ ชุดหนึ่งก็ร่วงหล่นลงมาจากแฟ้มที่ฉันกำลังจะจัดเก็บ มันตกลงบนพื้นกระเบื้องพร้อมๆกับเสียงเอบาบา ฉันก้มลงไปเก็บเอกสารเหล่านั้น และสายตาของฉันก็พลันเหลือบไปเห็นกระดาษสองสามแผ่นที่ปะปนอยู่ด้วยกันอย่างไม่ได้ตั้งใจ แผ่นหนึ่งเป็นรายงานที่ดูเหมือนจะเป็นร่างแรกที่เต็มไปด้วยตัวเลขที่ถูกลบแล้วแก้ไขมากมาย ส่วนอีกแผ่นหนึ่งเป็นรายงานที่จัดทำขึ้นอย่างเรียบร้อยและดูสมบูรณ์แบบกว่า สายตาของฉันจับจ้องไปที่เอกสารสองฉบับนั้นอย่างอัตโนมัติ ฉบับแรกแสดงตัวเลขยอดขายที่สมจริงและไม่มากนักอาจจะดูไม่น่าประทับใจเท่าไหร่ แต่ก็ดูเป็นไปได้ส่วนอีกฉบับหนึ่งซึ่งลงวันที่ในระยะเวลาเดียวกันอย่างชัดเจน กลับมีตัวเลขยอดขายที่สูงเกินจริงอย่างมีนัยสำคัญ ความแตกต่างระหว่างตัวเลขทั้งสองฉบับนั้นมันชัดเจนราวกับกลางวันและกลางคืน วินาทีนั้นเองความหวาดกลัวเย็นยะเยือกก็แผ่ซ่านไปทั่วตัวฉันชาไปถึงกระดูก เหมือนกับว่าเลือดในกายหยุดไหลเวียนไปชั่วขณะหนึ่ง ฉันรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบหยุดหมุนหัวใจของฉันบีบรัดอย่างรุนแรงจนแทบจะหยุดเต้น มันไม่ใช่แค่ธุรกิจของลูกสาวที่กำลังลำบากอย่างที่ฉันเคยสงสัย แต่มันคือการกระทำที่สิ้นหวังการโกหกที่เธอรู้สึกว่าต้องทำเพื่อรักษาหน้า เพื่อรักษาความหวังของพวกเรา ฉันยืนนิ่งงันอยู่ตรงนั้นถือเอกสารสองฉบับในมืออย่างไม่อยากเชื่อสายตา น้ำตาเอ่อคลอขึ้นมาอย่างห้ามไม่ได้ มันไม่ใช่ความโกรธเลยแม้แต่น้อย แต่เป็นความเศร้าอย่างสุดซึ้งความเจ็บปวดที่บาดลึกเข้าไปในจิตใจ ฉันเจ็บปวดเพื่อพิมพ์ลูกสาวของฉันที่ติดอยู่ในกับดักที่เธอสร้างขึ้นเอง ติดอยู่ระหว่างความทะเยอทะยานอันแรงกล้าที่อยากจะประสบความสำเร็จ กับความกลัวที่จะทำให้พวกเราผิดหวัง ความกลัวที่ทำให้เธอต้องสร้างเรื่องโกหกขึ้นมาเพื่อปกปิดความจริง รอยยิ้มแห่งความภาคภูมิใจที่เราเคยมอบให้เธอ คำชื่นชมที่เคยหลั่งไหลออกมาจากปากของพวกเรา บัดนี้มันกลับกลายเป็นเหมือนมีดที่กรีดแทงใจฉันอย่างช้าๆ เพราะฉันตระหนักได้ว่าความภาคภูมิใจเหล่านั้นสร้างขึ้นบนผืนทราย สร้างขึ้นบนเรื่องโกหกที่เธอรู้สึกว่าต้องเล่าให้พวกเราฟัง เพื่อให้เรายังคงเชื่อมั่นในตัวเธอ ความหวังที่เคยจุดประกายในใจของพ่อธนากรและตัวฉันเอง บัดนี้มันมอดดับลงไปอย่างสิ้นเชิง ความจริงที่ปรากฏขึ้นนั้นมันโหดร้ายและเจ็บปวดกว่าที่ฉันเคยจินตนาการไว้มากนัก ฉันรู้สึกเหมือนว่าลูกสาวของฉันกำลังแบกรับภาระที่หนักอึ้งเกินกว่าที่คนหนุ่มสาวคนหนึ่งจะรับไหว เธอต้องต่อสู้กับความคาดหวังของพ่อแม่ที่สูงลิบลิ่วและความกดดันที่จะต้องพิสูจน์ตัวเองให้ได้ ความผิดพลาดครั้งนี้มันไม่ใช่เพียงแค่ความผิดพลาดทางธุรกิจ แต่มันคือการทำลายความไว้วางใจที่เปราะบางระหว่างเรา มันคือรอยร้าวที่ยากจะสมานให้กลับมาเป็นเหมือนเดิมหัวใจฉันเจ็บปวด ไม่ใช่ด้วยความโกรธแค้นที่ถูกหลอกลวง แต่ด้วยความรักและความห่วงใยอันล้นพ้นที่มีต่อลูกสาวสุดที่รักของฉัน ฉันไม่รู้ว่าจะต้องทำอย่างไรต่อไปจะเผชิญหน้ากับความจริงอันน่าปวดใจนี้อย่างไร จะบอกความจริงกับพ่อธนากรได้อย่างไร และที่สำคัญที่สุดคือ จะช่วยพิมพ์ให้หลุดพ้นจากวังวนแห่งการโกหกที่เธอสร้างขึ้นมาได้อย่างไร มันเป็นคำถามที่ยังคงวนเวียนอยู่ในหัวใจของฉันอย่างไม่หยุดหย่อน ภาระของความลับนั้นหนักอึ้งกว่าความล้มเหลววัยเด็กฉันจะบอกธนากรได้อย่างไร ความหวังอันเปราะบางที่เรายึดเหนี่ยวไว้บัดนี้แหลกสลาย เหลือเพียงความกังวลต่ออนาคตของลูกสาวสุดที่รัก ขอบคุณที่ร่วมเดินทางไปกับรอยร้าวในใจนะคะ หวังว่าทุกเรื่องราวจะทำให้เราเข้าใจกันและกันมากขึ้นพบกันใหม่ตอนหน้าค่ะ